กลับมา เลยไม่มีฉากด้วย
You have unselected abilities, my queen.
โอเค
You can review them within your chamber.
ได้ skill ขั้นสุดยอดแล้วครับ
My queen, you radiate with power. Your ultimate abilities have awakened.
Spawn Leviathan เอาวันไหนดีล่ะผมมีที่เล็งๆไว้อะมีอยู่2อันแต่ไม่ใช่ Spawn Leviathan แน่ๆเป็น Apocalypse กับ Drop Pod นี่ครับ cooldown 300วิ cooldown 5นาทีทุกอันเลยครับ Drop Pod ละกันมันดูเป็น Swarm ดี Evolution Pit Evolution ของ Swarm Host
Swarm host strain ready for augmentation. Discovered creature with beneficial sequences.
อันนี้จะ
Allow swarm host to produce flying locusts.
Swarm Host ตัวนี้จะสร้าง Locust ที่บินได้ครับ
Must consume. Acquire essence.
และเจ้านี่จะสร้าง Swarm Host ที่
Improve swarm.
able to deep tunnel เป็น Siege Unit ครับ โจมตีอย่างนี้ละมั้ง เดี๋ยวลองดูนะ ลองดู ก็เป็น Siege Unit ทั้งคู่นั่นแหละลอง start ดู ทดลองทีละอย่าง แล้วเราค่อยเลือกว่าจะเอาแบบไหน ผมชอบไอ้ระบบให้ทดลองเล่นก่อนแล้วค่อยเลือกเนี่ยมากๆเลย บางคนถ้าไม่ได้เล่นจริงเราก็ไม่เห็นภาพครับว่าเราควรจะเลือกจริง อย่าง skill ulti ของ kerrigan ถ้าผมยังไม่ได้เห็นจริงว่าแบบอันไหนเป็นยังไงผมก็ยังไม่รู้ใช่ไหม แต่พวกนั้นอ่ะมันเปลี่ยนได้เรื่อยๆแต่อันเนี้ยไม่ได้
Planet Cruxus 3, New Babylon. Essence found in Dominion territory.
ดาวดวงนี้ครับ พวกนี้น่ะเหรอ พวกบิน
Native insectoid species. Essence contains sequences for swarm host strand. Acquire essence from nest.
เราต้องทำลายเอา essence จากรังของมันครับ
Will allow swarm host to produce flying locust.
And the Dominions provided the perfect targets.
และศัตรูก็แบบมีเป้าหมายที่ perfect เลยแหละที่จะทำลาย Swarm Host โอ้แอบมี Overlord นิดนึงด้วยนะ
Terran forces obstructing route. Eliminate to proceed.
ลุย รู้งี้ก่อนมาผมอัพให้แบบว่าเรียกตัวลูกเร็วขึ้นดีกว่าอีก ปะ ฮึส บุกได้ ฟบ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 
Augmenting swarm host sequences.
ได้เลยครับ กลายเป็น swarm host ที่แบบว่าเรียกตัวบิน โอ้โห น่าเกลียดเหลือเกิน เห็นแล้วแบบ เห็นแล้วคันอะ เห็นแล้วมันยุบยับ
New strain, Carrion, produces locust capable of flight.
Begin the assault.
อุ้ยเรียกเร็ว ด้วย
Group here and lay waste to the nuclear silo.
บุกต่ออีกกองหนึ่งก็ได้ละ เนี่ยเห็นแล้วแบบ เห็นแล้วแหวะแหวะ เย้
One silo down.
<laughs>
Move forward. We're going after the second.
Terran ground forces interfering. Utilize Carrion strain. Aerial superiority.
เฮ้ยมันมาหาเราเฮ้ย หนีสิครับ มันมาหาเราก็หนีครับ โอเค เรียบร้อยดี เสร็จแน่ ปุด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  ไม่พลังโอ้ขาดนิดนึงเองผมไม่น่าไปตีมอนเลยเนาะ ตัวนี้ก็โอเคนะมันทำให้เป็น unit บินอย่างน้อยมันก็ไม่ขัดขวางมันไม่ขัดขวางพื้นไง
Nuclear silos destroyed. Swarm invasion will continue unhindered.
คำว่าไม่ขัดขวางบางทีแบบเรามี swarm เยอะเกินไปอ่ะ
Preparing
มันเต็ม
for next test.
พื้นที่มันเดินไม่ได้แต่ถ้าเป็นบินก็โอเค ผมน่าจะเอาตัวนี้เพราะว่าตีได้ทั้งอากาศแล้วก็พื้น
Planet Ignus.
ที่นี่ครับเป็น Brood Mother Recently Kill
Broodmother recently killed. Brood in danger.
ที่นี่อยู่ในอันตรายครับเพราะ Brood Mother เพิ่งถูกฆ่าไป มา
Local organism, Ashworm, destroying swarm brood.
ตัวนี้อีกแล้วคุ้นๆตัวนี้เป็นตัวที่ทำลายครับ
Tunnels through crust, escapes quickly. Elusive. Essence useful for swarm host augmentation. Take sequences.
น่าสนใจเราต้องเอาพลังของเจ้านี้ไปอยากจะรู้จริงๆว่ามันจะมารวมกับ Swarm Host แล้วเป็นยังไง มันอยู่ไหน มันอยู่นู่น
The Ashworm! Begin the attack!
บุก โอ้โห ไม่ต้องอึดก็ได้มั้งคือ
Worm organism tunneled into crust.
หนีเหรอ
Escaped to new location. Hunt down.
ซับเทอร์ ไม่เห็นละ กำลังจะอ่านเลยว่าแบบว่ามันเป็นสายยังไง เห็นละ Subterranean Monster บุก สองชุดน่าจะตายนะ ชุดเดียวก็ตายละ เยี่ยม
Essence collected.
เยี่ยมแปลงร่าง
Spinning trait into swarm host strand.
คราวนี้กลายเป็นยังไง
Creeper strain tunnels through planet's crust. Appears at location of choice.
อ๋ อ
Hatchery under attack. Swarm hosts must deep tunnel. Defend hive cluster.
อ๋อมันก็เป็นตัวที่สามารถที่จะนี่ได้ละ สามารถที่จะแบบมุดไปที่นู่นที่นี่ได้ ผมพอจะรู้แล้วมันจะให้เราทำอะไรครับ มันจะให้เราย้ายไปป้องกันตรงนู้นด้วย ก็จะทำให้ Swarm Host เคลื่อนที่ได้เร็วครับ
Secondary hive cluster
ใช่
under attack.
ใช่ เห็นนะ
Defend.
อุ้ยโหดมากเลยนะ แล้วมันไปแบบในรูปแบบมุดด้วย โอเคเลยนะ อันนี้ก็ใช้ได้ ตัวบินก็ใช้ได้ดี ตัวนี้มันดีตรงที่ว่าเราเลือกได้อะว่าให้มันไปตรงไหนเลย แต่น่าเอาบินแหละ น่าจะเอาบินแหละ
Hive clusters defended successfully.
โอ้ตัวนี้ก็แสบ
Dominion dead. Must prepare swarm host sequences for integration.
โอ้โห
Returning to evolution pit.
อะไรไหนดีอะแต่นี้ก็ดีอันนู้นก็ดี บินก็ดี
Sequences ready for integration. Await decision.
ตัวเนี้ยตัวที่ทำ damage ได้เยอะขึ้น แต่ พลังชีวิตมันน้อยลง ตัวนี้ก็ไม่มีความสามารถอื่นนอกจากว่า พุ่งเข้าไปอีกจุดหนึ่งได้เลย มีระยะ cooldown 10 วินาที น่าสนใจทั้งคู่อ่ะ อันไหนดีกว่า อันไหนดีกว่า บินหรือว่ามุด เพราะแบบมองสถานการณ์อย่างนั้นอ่ะ เจ้า Swarm Host มันเป็นตัวป้องกันฐานไง จะเอาบินหรือว่าจะเอามุด จะเอาบินหรือเอามุด เอาบินหรือว่ามุด บินหรือมุด บินหรือมุด มีคำถามนึงครับ เราจะได้สร้างมันหรือเปล่าครับ เอามุด
New strain.
ขัดกับความคิดผมเองอยากเอาบินจังทำไมเอามุดเนี่ย เพราะผมมีความรู้สึกว่าถ้าสร้างจากฐานปุ๊บให้มันมุดมาหาเราเลย เราก็มุดเลยก็น่าจะใช้ได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นขอคุยกับมันเลย และมุดของผมเนี่ยมุดแล้วศัตรูมองไม่เห็นด้วย โหยาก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 จะได้ใช้ไหมเนี่ย <laughs> ผมคงไม่ได้สร้างหรอก งั้นก็ <laughs> Evolution ครั้งนี้อาจจะงงๆหน่อยนะแถมการ New Conversation กับ Hyperion หน่อย มันมองหน้าไง
Jim is doing well. He's in the med bay, but I don't think he wants to talk to any.
จิมก็ ดีอยู่
I'm here to talk to you, Valerian. You know I am going to Korhal now, correct?
กำลังจะไปที่คอฮาวแล้วครับ
You plan to kill my father.
He's had this coming for a long time.
เรากำลังจะเจอด่านสุดท้ายแล้ว เรากำลัง จะไปบุก
I need to know where you stand.
ดาวสุดท้าย
I stand for my people. I've accepted that my father is beyond redemption
อันนี้ก็บอกว่า
and
มันอยู่ฝั่ง
must be removed from power.
ผู้คนไม่ได้อยู่
I'm glad we understand each other.
ฝั่งพ่อ ตัวนี้มันบอกไม่ได้อยู่ฝั่งพ่ออยู่ฝั่งผู้คน ก็คือว่ามันพร้อมที่จะจัดการพ่อทิ้งครับ ถือว่าเป็นเจ้าชายที่โอเคมาก งั้นไว้เจอกันครับ ครั้งหน้าจะ travel ไปอีกดาวหนึ่งแล้วครับ ไว้เจอกัน บ๊ายบาย